ดูมีม เอ่อซีเรียล ไม่ทีนมภาษาอะไรของมึงเนี่ย ไม่ใช่หรอกถ้วยมึงไปหาซื้อใหม่เถอะกรีนแคน เพื่อนเขาได้ตอบหรือยังเนี่ย โอ้ มึงไปย้ำขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้อะไร
Jump in the water right now, I'll give you.
อ๋อ
Dude, I didn't finish.
อะไรวะ อ๋อ กระโดดไปสไปเดอร์แมน อืม สไปเดอร์แมนภาคสามเหรอ หรืออะไร
I'm talking about you like Steve Harvey.
อะไร
Look, y'all really think he look like Steve Harvey? Huh?
ทำไมต้องเป็นเพลงนี้ด้วย อะไรเฮ้ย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 เดี๋ยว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 อะไรวะเมื่อกี้ อะไรวะเมื่อกี้อะ โอ้ อะไรวะเนี่ยวะ ฟันไม่โดน ยังไงเนี่ย
Hey, thanks for bringing my hoist back, bro.
Thanks. Uh,
Um,
Oh, shit. Oh,
I got you.
Okay, thanks, bro.
อะไร ฮะ อะไร เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว มึงวาดอะไร เมื่อกี้อะไรวะ YouTube อันนี้แค่รูปภาพนะ ไม่ใช่อะไรหรอก มึงวาดอะไร อะไรเนี่ยสปอนบ๊อบ สปอนบ๊อบกูกลายเป็นพัดลมละ <laughs> ใช้ลิ้นอีก อะไรวะ อะไรวะ แมว
Yeah. Your shit weak on the dead
นี่คืออะไร
Your shit ass. Man, both of y'all shit weak, man. My shit drilling.
No, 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 no.
<laughs>
Dude, I can't get
อันนี้ สไปเดอร์แมน
right here. You think it'll look good? Is that it?
ฮะ
I don't know, dude. We really need to figure this out.
สไปเดอร์แมน อันนี้คือ อะไรอะ ฮะ อะไร อะไรอ่ะ เอ่อ ยังไม่รู้เลย
The Bluetooth device is connected successfully.
ฮะบลูทูธ
Spill the tea.
Spill the tea.
T E
E E อะไรอะ อะไรอะงูเหรอ งู อย่าจำเด้อ อ๋อ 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 อะไรอะ เอ่อ ตุ๊กตาลม ฮะ เสียง อะไรวะ เสียง เสียงหัวเราะอย่างกวนอะ Ready เลยนะ เฮ้ยมึงใส่หน้ากากดิ เออ ใส่หน้ากาก
Man, I'm not even.
เออ เอาแม่งรอบนี้ซิปหลุด <laughs> รอบนี้ซิปหลุด ฮะ เป็นยังไง <laughs> ถอดไม่ได้ อันนี้อะไรอีก มีมสมัยนี้ทำไมไม่เห็นจะฮาเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ
You better sleep with one eye open tonight, bitch.
เอโมสปอนบ๊อบ พูดอะไรวะ ไม่พูดอะไรวะ พูดอย่างบ้า ทำไมพูดแต่คำ พูดแต่คำเดิมอะ ฟังทีขี้ระเบิดและก็นอนหลับสบายแน่นอน จะทำอะไรอีก โอ้โอ้ โอ้ โอ้ แสบหู แสบแก้วหูมากเลย อู้ฟังเลย ฟังขี้แตกอ่ะ อู้ โอ้ ไม่ไม่พังได้ไงเนี่ย
He's running under the hood.
อันนี้อะไร
Big block.
หิน ฮะ <laughs> อะไรวะ เดี๋ยว
Estoy loco. Estoy loco.
เอ่อ อะไร เดี๋ยว แมว แล้วแมวมาอยู่ในนี้ได้ไง เอออมงุส เฮ้ยอมุกุดหมุน เย้ เย้อมุกุดหมุนว่ะ อะไรพวกเขาทำอะไรกัน พวกเขาทำอะไรกัน เอาไม่ชู เอาไม่ชู ชูโป๊กเฉย แม่งชูคอควายเฉย แล้วอยู่บนถนนเดี๋ยวมันก็โดนรถชนเอาหรอก เอาแจกกลับ <laughs> แจกกลับไม่โกงนะน้อง เดี๋ยวบ้านมึงชูนิ้วกลางแบบนั้นเหรอ แล้วชูไม่อยู่ดีอะไรวะเนี่ย อย่าหาทำนะ เดี๋ยวก็โดนชาวบ้านเขาตีกันหรอก การชูนิ้วกลางเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ขอบอก อย่าบอกนะว่า <laughs> อ๋อ โอเคหมดละ น้องหมา <laughs> น้องหมาใกล้กันวะ อะไรวะ ทำไมดำ อย่าบอกนะว่าดำทั้งตัวนะ เอ่อ เป็ด เป็ด เป็ดอะไรวะ ฮะ เอิมผมกำลังอ่านอันนั้น button iPad ยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่นเปียโนเหรอ แล้วอะไรมันบินนักหนาเนี่ย อะไรเนี่ย มาเล่นเปียโนด้วยปาก อะไรเนี่ย ม้าหมา ต่ออีกสิบนาทีเลย ไม่มันเลย ไม่ครับ ได้เดี๋ยว เดี๋ยว ดิน เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไม่ครับ อันนี้คือดินเหนียวเหรอ แล้ววางได้ยังไง แล้ววางได้ยังไง เพลง เพลงการ์ตูนบาร์บี้ เพลงทาโก้ เพลงทาโก้นี่ตำนานมาก แล้วคนนอกรถนี่เป็นอะไรเนี่ย เอ้ย น่าลองเอาผมไปอันนั้นเหลือเกิน อ่า skeleton
What the fuck, amigo? Vos estás re loco.
ไม่น่าใช่ละ Subscribe in สามวินาที โอเค ซับทันละ I love you.
Yeah.
<laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวลิงขี่ ขี่จักรยาน โอ้ เออ ทิ้งไปเลยจักรยานงี่เง่า อะไรวะเนี่ย ทำไมมันทำอย่างเงี้ย <laughs> สั่น อันนี้คืออะไร อุ๊ เดี๋ยว ฟิสิกส์มันแปลกๆนะ เดี๋ยวนะ ฟิสิกส์คือแบบยังไงเนี่ย ฮะ ได้เหรอ ผมว่าไม่น่าได้นะ ไม่น่าได้หรอก ไม่น่าได้ โอเค ไปต่อไป อันนี้คืออะไร อะไรอะ แมงมุมเหรอ เออ โอ้เต็มคาราเบล เดี๋ยว เอาใหม่ก่อน เมื่อกี้ยังงงๆ
Die, bitch. Die.
เดี๋ยว เขาฉีดเต็มคาราเบลยังไม่ตายเหรอ แมงมุมบ้านนี้ถึกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านหลังนี้ <laughs> เดี๋ยว นึกว่าจะเป็นไอแมว ที่แท้เป็นไอพี่โต โอเคเลยเกิน นี่ผมดูอะไรอยู่เนี่ย อะไรเนี่ย I made you smell เกมอะไรวะ โอ้แมว แมวเขาเอ่อคอสเพลย์เป็นถังแก๊สแล้ว <laughs> แล้วไม่ โอ้ อะไรวะเนี่ย อ่ะฮะ อันนี้ใคร ตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะ มิวไม่เก็ตอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เหมือนมันคอมันยาว หรือว่าหาง
Sit. Speak.
อะไร
Good boy.
โอ้ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ชิบหายการช่าง โอ้ กูคิดด้วยเลย อยากแกะออกอะกูรู้สึกคันมาก อะไรเนี่ย เพนกวินเหรอ อะไร อ่ะฮะ รถ เอ้ยสไปเดอร์แมน เอ่อบลูเบอร์รี่ คืออะไรนะ นกเล่นปืน เออฉลาม ฉลาม เดี๋ยว ฉลามไม่เลือกกินว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คิดได้ยังไงวะ อันเมื่อกี้ นึกนึกว่าจะให้อาหารที่แท้ไม่มีอาหาร นกปอบทำไปทำเพื่ออะไร เออเอ้า โอ้เว็บแรกเว็บแรกก็ไม่เห็น เออตำรวจเขาเห็น ตำรวจเขาเห็นแล้ว <laughs> แล้ววิ่งหนี ถ้าไม่ขยับก็วิ่งหนีได้ อะไรอะเตา อะไรวะ อุ้ยเตากัด <laughs> เอ่ออันนี้ ฟู้ด อาหารเหรอ อืม กินไม่ได้เหรอ มันคือของมึงแดกดิ มันคือตัวอะไรอ่ะมันมีพิษเหรอ เออ ระเบิด เอว เฮ้ยปลาปลาจะบินได้แล้ว ไอเสียงเงานั่นอีกแล้ว เอา มากันหมดเลย มาริโอ มาริโอ มาริโอกันดูวิจิ เฮ้ยเดี๋ยวด้านหลัง แม่งล้นล้มเลย อันนี้คือจันทำใช่ไหมอันนี้คืออะไร อันนี้ฮากว่าอันแรกตั้งสองเท่า อะไรอ่ะ อุ้ยสไปเดอร์บวม เอ้ยเดี๋ยวปีนได้เหรอ ฮะ กบเหรอ อ๋อหนูมันทำลายบ้านกบ อ๋ออันนี้ ไอ โอ้ <laughs> กลายเป็น เค เอฟ ซี
Ok, ho finito.
โอ้ย เฮ้ยเวทกรรม เอ่อเพนด้า เดี๋ยว เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ อันนี้คืออะไร โอ้ ลมแรงมาก ลมแรงมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทั้งหมดเลย โอ้แมว เฮ้ย เคยเห็นปลาเล่นสไลเดอร์ไหม เฮ้ย ปลาดีฟด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ มันจะมันตายหาแล้วนะ
Get set. Go.
เอิ่ม
Go. Yes, sir.
โอ้ วิ่งเร็วกว่าเยอะ เอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดเกมนี้ผมเคยเล่นอยู่นะ ไอ้ skill แบบเนี้ย มันคือ skill เอ่อ แบบเสกพวก เอ่อ ลูกน้องมาเยอะๆนะ เหมือนด้านล่างคลิปเลย แล้ว โอ้โห ด้านหลังรถก็มี เดี๋ยว เออ อันนี้อันเดิม เอลเลียน
Stuck right here.
แต่แต่รอบนี้ มีเสียง
You think it'll look good? Is that it?
อันเดิมทั้งนั้นเลย อันนี้คืออะไร รถ เป็นรถ อุ้ย <laughs> เฮ้ย มึงเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ เมื่อกี้ มองไม่ทัน <laughs> มองไม่ทัน อะไรอ่ะ <laughs> เออ หมุน เหรอ เออ not what I want is เป็ด <laughs> เป็ด อู้ แบบนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ย ขึ้นสูงเหมือนกันนะเนี่ย กระจกพิกเซลใช่ไหมเนี่ย <laughs> แมวกลายเป็นพิกเซลเลย แมวบวม อะไรเนี่ย แล้วทำไมภาพมันมันหนึ่งร้อยสี่สิบ พี ขนาดนั้นอะ อะไร เอิ่ม เขาเล่น Minecraft มากไปหรือเปล่าวะ <laughs> ถึงกับคอสเพย์อะ ตอนแรกนึกว่าเต่าวิ่งเร็ว ไม่ครับ ปิดประตูด้วย แล้วโคก ทำไมโคกลอยอย่างงี้วะ <laughs> หนูแฮมสเตอร์ หนูขับรถเป็นด้วย อ่ะ ชน เออ น่ารักดี เดี๋ยว ซูมได้ขนาดนั้นเลย โอ้ โอ้ ซูมถึง <laughs> ซูมถึงด้านในดวงใจได้ไหมเนี่ย อะไรเนี่ย หนีไปไหน เอเลี่ยน อะไรวะเนี่ย เอ่อ นกแก้ว ห้องเรียนแห่งหนึ่ง เดี๋ยว คุณครูไม่ว่าได้ไง คอนเทนต์เหรอหรือว่าของจริง ร้านพิซซ่า Roblox แห่งหนึ่ง ผมเคยทำอยู่ <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยแมงมุมแดนว่ะ เฮ้ย เย็ดแมงมุมเต้นว่ะ คืออะไรเนี่ย แมปนี้เคยเล่นอยู่ มันคือ แอดมินหรือเปล่าวะ มันถึงบินได้ แอดมินมั้ง อืมรถบรรทุก ได้ เอ๊ะ เอาเอา เอากลับไปรถบรรทุกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เหรอ เออ Enderman อืม อืมเอาไป อันนี้คืออะไร <laughs> เดี๋ยว ผมยังไม่ get แต่ทำไมล้างจานท่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ get อ๋อ แม่บ้านใช่ไหม คือขาเป็นแม่บ้านไงก็เลยต้องล้างจานท่านี้ <laughs> มันคิดได้ไงวะ เอาเลตทูน เลตทูน เลตทูน อ่ะโยกไป อ่ะโยกโยกเออเออเออเคาะละเคาะละเคาะเออเคาะไป เออเคาะไปเลย จบแล้วโอ้ ต่ออีกสักคลิปหนึ่งแล้วกัน รอบนี้เป็น Roblox Door Meme อ่าดูชื่อคลิปได้ My First Time Door by U U Z Z Y เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมช่องนี้คุ้นๆอ่ะแต่ช่างมันดูไปก่อน แต่บอกว่าน่าจะเป็นแมว Shrek Shrek มาได้ไง อ่าเพลงมา โอ้ยแม่ง อ๋อไป ทะลุ อ๋อไป อันนี้น่าจะเป็นมีมด้วยนะ ไม่รู้เป็นมีมไหมนะ แต่ว่าไอ U U Z มาทำไมชื่อช่องมันคุ้นๆจัง เอาเอาเปิดไปโดนนั้น อ่า ประตู ประตู อือฮึอุ้ย เสียงดังจังวะ เดี๋ยวผมว่าคลิปมันเริ่มค้างแล้วอะ คลิปมันค้างอะ โอเค เริ่มได้ละ ซิก เรียบร้อยฮะ ไม่รอด อันนี้เป็นมีมด้วยหรือเปล่าวะ กดกระดิ่งทุกวันเลย สควิช แล้วเสียงดังยังวะ ชี <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ เออ เออ ดูไม่หยุด เดี๋ยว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  อ่าซ่อนตู้ งงกันทั้งคู่ เฮ้ย ได้กันหรือยัง อ่า ได้แล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นช่อง โอ้ เรียบร้อยฮะ ตายโดยเลื่อนเหลือแค่ เอช พี เดียว ห้องเก้าเจ็ดซะด้วย เย็ด เอ้า สองนาทีเอง อันนี้ช่องของ เออโอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม <laughs> ขับมาเยอะแล้ว อุ้ย บาย